ครับก็สวัสดีนะครับ พบกับผมเดียว Investor นะฮะคลิปนี้มาพูดถึงเรื่องของการใช้บอทเทรดโดยเทคนิค EMA บวกกับการบริหารเงินนะครับนะอันนี้เราจะมาดูตัวเลขการทำกำไรของบอทในช่วงที่ผ่านมาก่อนนะครับ อันนี้คือตัวเลขนะครับของกำไรใน 3 วันแรกนะครับที่ผม run บอทนะครับเป็นการ run ยาวนะครับก็คืออาจจะ 3-4 ชั่วโมงเลยนะครับในแต่ละครั้งในการทำกำไรนะครับนะแล้วก็ ตัวบอทเนี่ยใช้ทุนอยู่ที่ 50 ดอลลาร์นะครับปิดกำไรมาได้ 270 นะครับก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับจากนั้นนะครับผมก็เปลี่ยนวิธีการ run นะครับจาก run แบบยาวๆมาเป็น run แบบหลายๆช่วงดูนะครับแล้วก็เก็บกำไรต่ำๆดูนะครับก็จะได้มาอีกตามนี้เลยนะครับก็คือ 140 ดอลลาร์นะครับนะ110 ดอลลาร์เนี่ยมีวิธีการเทรดยังไงนะครับก็คือเอาทุนไว้ 50 เหมือนเดิมนะครับพอมันได้กำไรเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะหยุดการทำงานอย่างเช่นผมตั้งไว้ว่าถ้ามีกำไรถึง 10 ดอลลาร์ปุ๊บเนี่ยก็ให้ทำการหยุดการทำงานไปนะครับหรือถ้าขาดทุนถึง 50 ดอลลาร์หรือ 40 ดอลลาร์เนี่ยก็มีการ stop loss SL ไปนะครับอันนี้คือการตั้งค่าที่ทิ้งไว้ให้บอทนะครับเดี๋ยวบอทมันวิ่งไปเทรดออเดอร์เองนะครับแล้วก็บริหารเงินไปด้วยในตัวนะครับนะซึ่งจากที่ทดลองมานะครับในหนึ่งอาทิตย์กว่าๆนี้เนี่ยก็ตั้งแต่คิดแนวทางจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ถือว่าถ้าเต็ม 10เนี่ยก็ให้สักประมาณ 7-8 ได้เลยนะครับคะแนนเต็ม 10นะในการที่บอทมันทำงานได้ขนาดนี้นะครับแต่ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงพัฒนาอยากจะให้มันครบเครื่องกว่านี้นะครับนะตอนนี้ บอทมีวิธีการทำงานยังไงบ้างนะครับนะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับคือตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นในเรื่องของออเดอร์นะครับเวลามีการเทรดแพ้ชนะนะครับเขาก็จะมีการมาแจ้งนะครับที่ LINE เรานะครับเป็น LINE Notify วิ่งมาแจ้งข้อความว่า อันนี้ออเดอร์เนี้ยคุณชนะหรือคุณแพ้นะครับก็จะมีการบอกออเดอร์ด้วยแล้วก็เงินทุนที่คุณใช้เนี่ยคุณใช้เท่าไหร่นะครับตอนที่ทำกำไรได้เนี่ยตอนนี้กำไรคุณเท่าไหร่แล้วกี่ดอลแล้วนะครับนะแล้วก็เงินในพอร์ตปัจจุบันคุณมีเท่าไหร่มันก็จะมีการแจ้งเตือนหมดเลยนะครับ แล้วก็มีการบอกในเรื่องของออเดอร์ด้วยนะครับอย่างที่เราเห็นตอนนี้นะครับออเดอร์ที่มันแจ้งมาเนี่ยเป็น EUR JPY แล้วก็ขีด OTC นั่นหมายความว่ามันสามารถเทรด OTC ได้ด้วยนะครับ นั้น OTC ปุ๊บเนี่ยเวลามันเทรดไปแล้วเนี่ยนะมันก็จะบอกว่าเอ้ยเนี่ยเป็นตลาด OTC นะแล้วก็มี2โหมดให้เลือกนะครับว่าเราจะเลือกโหมดตลาดปกติหรือโหมด OTC ฉะนั้นถ้าวันทั่วไปเราก็เลือกโหมด ตัวปกติไปนะครับนะ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เราก็ใช้โหมด OTC นะครับก็มีให้เลือกอยู่2โหมดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้มาดูนะครับการตั้งค่านะครับเดี๋ยวผมจะ เริ่มตั้งค่าบอทก่อนนะครับแต่จะเห็นได้ว่ามันมีการแจ้งเตือนด้วยนะครับว่าเวลาตลาดมันไม่เหมาะสมไม่น่าเทรดเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนซึ่งเป็นช่วงที่ผมอัดคลิปอยู่พอดีเลยนะครับที่มันแจ้งเข้ามานะบอกว่าตลาดไม่เหมาะกับการเทรดนะช่วงนี้นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันเกิด sideway บ่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะ run ให้ดูนะครับนะก็เอาช่วงที่มันแย่ๆไปเลยจะได้เห็นเคสต่างๆเป็น case study ให้ดูด้วยนะครับ ตรงนี้เราไปตั้งค่าบอทก่อนนะครับตั้งค่าว่า ตัวของบอทเนี่ยนะครับเราต้องการกำไรกี่ดอลนะครับขาดทุนกี่ดอลนะครับงั้นก็ผมจะตั้งไว้ที่10ดอลลาร์นะครับแล้วก็ตั้งขาดทุนไว้ที่สักประมาณ40ดอลลาร์นั่นหมายความว่าเวลามันทำงานไปแล้วนะครับนะพอได้กำไรครบ10ดอลลาร์ปุ๊บมันก็จะหยุดการทำงานอัตโนมัตินะครับแต่ถ้า มันขาดทุนถึง40ดอลลาร์นะครับมันก็จะหยุดการทำงานเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ เราก็ตั้งค่าได้นะครับนะแล้วก็มีกลยุทธ์ให้เลือกด้วยกลยุทธ์ที่1 2 3นะครับมีการวางเงินแบบนี้แบบที่1แบบ2แบบ3นะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับจากนั้นเรากดเริ่มครับนะกดเริ่ม start bot นะครับพอเริ่ม start ปุ๊บมันก็จะมีการแจ้งเตือนมาที่ไลน์ว่าเอ้ยบอท start แล้วนะแบบนี้เลยนะครับนะหลังจากนั้นถ้าเป็นจังหวะที่บอทเข้าออเดอร์ได้มันก็จะเข้าทันทีเลยนะครับอย่างตอนที่ผมออเดอร์ให้ปัจจุบันให้ดูตอนนี้นะครับ บอท start นะครับ เข้าออเดอร์ sell เพราะอะไรเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยแท่งก่อนหน้ามันมีการอยู่ต่ำกว่าตัว EMA นะครับเราก็จะใช้การ sell ไปก็เหมือนที่ผมอธิบายในคลิปที่แล้วนะครับเรื่องการสอนใช้เทคนิค EMA ว่ามีหลักการกระบวนการเทรดยังไงนะครับจากนั้นแล้วก็เอาข้อมูลนั้นแหละครับมาเขียนเป็นบอทนะครับนะระหว่างที่เทรดก็จะมีตัวคำเตือนด้วยนะครับว่าเนี่ยคุณมาเทรดช่วงตลาดที่มันไม่เหมาะพอดีนะอันตรายนะครับนี่ก็ คำเตือนตรงนี้เราก็จะเอามาใช้เพื่อกรอง sideway นะครับเวลาโดนหลอกบ่อยๆนะครับหรือกราฟมันหลอกบ่อยๆเนี่ยก็จะมีคำเตือนนี้วิ่งมาเตือนเราเพื่อให้เราไม่เผลอตัวเข้าไปยุ่งกับตลาดที่อันตรายนิดนึงนะครับนะ ทีนี้ตัวผมเนี่ยผม เห็นแล้วว่าเอ้ยเข้าออเดอร์ไปเนี่ยออเดอร์เนี้ยมันมีการเหวี่ยงขึ้นไปพอดีนะครับจังหวะที่เรา sell เนี่ยตลาดมันกลับตัวพอดีนะครับมันก็ตามคำเตือนนะครับนะแต่ไม่เป็นไรนะครับเราจะวางแผนการเงินเอาไว้ให้มัน อึดนิดนึงนะครับอันนี้ผมใช้แผนการเงินแบบธรรมดานะครับเป็นแผนการเงินที่ผมใช้สอนใน คอร์ส Upgrade Area นะครับก็คือเวลาเราชนะเนี่ยเราจะเอาเงินที่ได้มาเนี่ย บวกกับเงินทุนเดิมแล้วก็ออกอีกไม้หนึ่งก็คือการชนะแบบ2ครั้งติดนะครับนะอย่างเช่นลงไป1ดอลใช่ไหมครับชนะได้กำไร1ดอล ก็จะเป็น2ดอลนะครับก็เอา2ดอลนั้นออกมาที่2นะครับถ้าชนะเราก็จะ ไปเริ่มต้น1ใหม่นะลักษณะเหมือน martingale นะครับนะ martingale ก็คือ เราวางไว้1ใช่ไหมครับแพ้ก็ไป2 2แล้วก็ไป4ถ้าไม้4ชนะเนี่ยเราก็จะได้ทุนที่เสียไปก่อนหน้ากลับมาแล้วก็มีกำไรกลับมาด้วยอันนั้นคือแผน management แบบตัว martingale นะครับนะอันนี้ก็จริงๆก็จะใส่การเดินเงินไว้แบบธรรมดาด้วยแล้วก็กลยุทธ์ใหม่ด้วยนะครับนะในคลิปนี้ผมก็ยังไม่ได้เอากลยุทธ์ใหม่เข้ามาเทรดให้ดูนะครับนะอันนี้แบบ ลองกลยุทธ์แบบธรรมดาดูซิเดินเงินธรรมดาดูซิว่ามันเป็นยังไงนะครับนะให้เห็นแบบน้ำจิ้มก่อนนะครับกักไว้นิดนึงนะแต่ไม่มีอะไรมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวจะไม่สนุกเอานะครับ นะโอเค ออเดอร์เนี้ยเดี๋ยวผมจะเร่ง speed ไปยาวๆแล้วนะครับนะเห็นได้ว่าออเดอร์ก่อนหน้านี้มันมีการลอยตัวเหนือ EMA นะครับจากนั้นพอจบแท่งปุ๊บเนี่ยมันก็ทำการเปิดหน้า buy ต่อเลยนะครับนะ ก็ก่อนหน้าเนี่ยเราเห็นได้ว่าเอ้ยเราเกิดการ loss รัวๆเลยนะครับนะอัตราจริงๆอัตราการเทรดที่ผมลงไปในเพจ Facebook นะครับถ้าใครติดตามอยู่นะครับในเพจ เดียว Investor นะครับผมก็จะให้ดูว่า มีการเทรดผิดไปแบบโห 30 กว่าครั้งเลย แต่ชนะแค่ 20 ครั้ง แต่ทำไมเป็นกำไรนะครับ นั่นหมายความว่าทำไมเราแพ้เยอะกว่าแต่เรามีกำไรได้นะนั้นมันจึงเป็นจุดสำคัญที่ว่าเรื่องของการบริหารเงินเนี่ยมันสำคัญมากๆนะครับงั้นเวลาเราโดนหลอกหรือว่าเสียเงินเนี่ยนะครับเราควรจะมีแผนเงินที่มันรัดกุมนิดนึงนะอย่างเช่นที่ผมเล่าไปนะครับก็ present ตัวกลยุทธ์ใหม่ไปแล้วว่าถ้าเรามีเงินทุนนะครับสัก 300-400 ดอลนะครับเราวางสักประมาณ 20 กว่ารอบนะครับนั่นหมายความว่าเรามีโอกาสให้เขาหลอกเราเนี่ยประมาณ 20 ครั้งเลยนะครับนะฉะนั้นถ้าเราไม่เคยโดนหลอกถึง 20 ครั้งเนี่ยโอกาสที่เราจะกลับมาเป็นกำไรมันก็สูงมากนะครับแต่ถ้าโดนหลอกติดต่อกันถึง 20 ครั้งเนี่ยก็จะขาดทุน 300-400 ดอลลาร์นั้นไป นะก็อยู่ที่เราด้วยว่าจะไปเจอตลาดที่มันโหดร้ายไหมนะครับแต่ถ้าเราใช้ทุนน้อยอย่างเช่นใช้ 50 ดอลอย่างเงี้ยนะครับโอกาสการแก้ตัวประมาณ 7-8 ไม้อย่างเงี้ยนะครับงั้นพอเราผิดมา 7-8 ครั้งเนี่ยนะครับแล้วถ้ามันผิดขึ้นมา 7-8 ครั้งนั้นน่ะเราก็อาจจะพอร์ตแตกได้นะครับนั้นก็สำคัญเรื่องของเงินทุนด้วยเรื่องของการจัดการเงินทุนด้วยนะครับนะถ้าจะมาใช้กับตัว EMA นี้นะครับ นะโอเคอันนี้ก็อยู่ในช่วงที่เป็นกราฟยัง sideway อยู่ก็คือโดนหลอกอยู่นะครับมีการเกี่ยวกับ EMA นะครับเพิ่งมาหลุดไม้นี้นะครับพอหลุดมาเสร็จปุ๊บนะครับก็ทำการ sell ไปตามระเบียบนะครับ นะซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าวันที่เทรดตอนนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับนะก็เจอกับกราฟที่โหดร้ายมากๆนะครับเราจะรู้ดีว่ากราฟ OTC มันสุดๆอยู่แล้วนะครับนะจากบนสุดล่วงมาล่างสุดจากล่างสุดขึ้นไปบนสุดได้อยู่แล้วนะก็จะโดน กินออเดอร์ช่วงที่แบบโดนหลอกไปนะครับซึ่งจุดนั้นก็อย่างที่ผมบอกนะครับเวลาเราโดนหลอกเนี่ยเราก็จะต้องยอมจ่ายนะครับนะโอเคอันนี้เราเห็นประมาณนี้แล้วนะครับคือต้องบอกก่อนว่าในตัว EMA ที่โชว์อยู่ใน IQ นะครับกับที่บอทใช้คำนวณเนี่ยมีเหลื่อมกันนิดหน่อยนะครับนั้นจะมีบางจังหวะนะครับในการเทรดเนี่ยอาจจะไม่ตรงกันนะครับเห็นว่า EMA มันเหลื่อมๆนิดนึงนะครับบอทอาจจะเข้าออเดอร์หรือไม่เข้าเนี่ยก็ไม่ต้องไปสงสัยมากนะครับเพราะว่าตัวของ IQ ที่ผมตั้งค่าไว้กับตัวบอทเนี่ยอาจจะมีการเหลื่อมๆกันนิดนึงนั่นเองนะครับนะ อันนี้ พอมันมุดขึ้นมาได้นะครับก็ buy ไปตามระเบียบนะครับเห็นไหมฮะพอชนะนี้ออกไม้ใหญ่แล้วนะครับออกไป10ดอลพอชนะก็ออก19เพราะว่าเอาทุนที่ออก10ดอลเมื่อกี้บวกกับกำไรที่ได้มาเมื่อกี้9ดอลก็เป็น19ก็ออกเดอร์ต่อไปนะครับนะอันนี้ก็ผิดมาค่อนข้างเยอะว่าโดนหลอกมาหลายรอบเหมือนกันนะครับจนสุดท้ายก็มา win ได้นะครับนะแต่จริงๆเนี่ยยังมีโอกาสเหลืออยู่นะครับถ้าเราวางแผนการเงินดีๆนะครับอันนี้เป็นการแบบแผนก้าวหน้านะครับก็คือเดินหน้าอย่างเดียวคือชนะได้เมื่อไหร่ก็จะกลับได้ทุนคืนมาแล้วก็จะมีตัวกำไรกลับมาด้วยตลอดนะครับนะอันนี้ก็เป็นแผนแบบธรรมดาจริงๆถ้าเป็น martingale นี่ก็กำไรเหมือนกันนะครับนะแต่ว่าด้วย martingale เนี่ยนะครับมัน มีโอกาสแก้ตัวน้อยแล้วก็ใช้ต้นทุนที่สูงนะผมเลยยังไม่อยากแนะนำนะแต่ถ้าใครอยากจะ ทดลองนะครับผมก็สามารถเขียนเข้าไปในระบบได้เดี๋ยวตัวบอทเนี่ยอาจจะเปิดให้ใช้เร็วๆนี้นะครับผมก็อาจจะเปิดให้เช่านะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับแต่สำหรับนักเรียนกลยุทธ์ใหม่นะครับนะที่ได้เข้าเรียนกลยุทธ์ใหม่เนี่ยอย่างนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ใช้ฟรีกันนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการ เอาบอทมาเทรดนะครับแล้วก็ใช้กลยุทธ์ใหม่ของเราไปด้วยเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับนะตัวของบอทเนี่ยนะครับมันก็มีอัลกอริทึมที่ตามคำสั่งเรานะครับแล้วก็ถามว่าข้อดีของมันเนี่ยดีกว่าการเทรดมือไหมนะครับก็ต้องบอกว่ามีดีเสียแตกต่างกันนะครับข้อดีก็คือตัวบอทเองเนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะเทรดได้เรื่อยๆไม่มีบ่นพักไม่มีเหนื่อยไม่มีล้าไม่มีสายตาแบบ ล้าๆไม่มีนะครับแล้วก็ตัวของออเดอร์นะครับ นะมันก็จะเข้าแบบสม่ำเสมอได้นะครับนะแล้วก็เรื่องของการกรอกเงินนะครับมันก็กรอกไม่เพี้ยนก็กรอกตามระบบที่เราเซตเอาไว้นะครับนะแล้วก็ทุกครั้งที่เทรดนะครับก็ มีการส่งการแจ้งเตือนมาที่ LINE ก็คือไม่ต้องเฝ้าหน้าจอก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นคนเทรดเองก็ข้อดีก็คืออาจจะเห็นจุดเล็กๆนะครับจุดหนึ่งเฮ้ยแบบนี้มันต้องเข้าแล้วนะครับอย่างนี้มันไม่เข้าแล้วเราเลือกได้นะครับมันก็คือมันอิสระมากกว่านะครับแต่ข้อเสียนะครับข้อเสียของการเป็นคนเนี่ยก็คือเวลาเทรดเสียเนี่ยอารมณ์มันมาแล้วนะครับเราคุมระบบเราคุมสติไม่ได้อย่างบอทเนี่ยมันผิดมา5ครั้งมันยังเหลืออีก5ครั้งมันก็แก้ตัวตามโอกาสที่มันมีไปแต่บางคนเนี่ยเทรดผิดไป5ครั้งแล้วครั้งที่6เริ่มหัวร้อนละเริ่มอยากจะกดมือละเอ้ยเดี๋ยวชนะครั้งนี้ไม่ต้องเดินเงินตามแผนละชนะแน่นอนไหมเนี่ยมันขึ้นแน่นอนเราจะมีความคิดไปเองของเราอะนะครับเข้ามาทำให้อาจจะมีจังหวะวู่วามไปบ้างนะครับแล้วก็ เรื่องของการเทรดนานๆก็จะเมื่อยล้านะครับเรื่องของการเข้าออเดอร์นู่นนี่นั่นก็จะมีการเหนื่อยล้าขึ้นมาหน่อยนะครับนะอันนี้ก็ไปกินเวลาชีวิตเรานิดนึงนะครับผมก็เลยคิดว่าเอ้ยบอทอาจจะตอบโจทย์นะครับงั้นเราก็แค่เขียนอัลกอริทึมซึ่งอัลกอริทึมมันก็อัลกอริทึมเดียวกันกับการเทรดมืออยู่แล้วว่าเอ้ยถ้ามุด EMA ขึ้นมาได้ให้ buy ถ้าต่ำกว่ามาให้ sell นะครับแค่นั้นเองนะครับ นะโอเคอันนี้ก็เริ่มเข้าสู่ช่วงท้ายแล้วเริ่มทำกำไรได้แล้วนะครับเริ่มมาเป็นฝ่าย บวกบ้างแล้วนะครับนะเริ่ม กลับมากู้พอร์ตได้นะครับนะอันนี้ก็ออกไป 13.44 ดอลลาร์นะครับนะเงื่อนไขก็คือมันต่ำกว่า EMA มาก็ sell นะครับแต่แท่งก่อนหน้ามันไปเกี่ยวกับ EMA นี่ทำไมมัน sell ล่ะนะครับก็อย่างที่บอกไปสงสัยแล้วว่าตัวเส้น EMA ในที่บอทคำนวณเนี่ยกับใน IQ เนี่ยห่างกันนิดนึงนะครับนะฉะนั้นตัวของเส้น EMA ข้างบนเนี่ยมันอาจจะอยู่เหนือ EMA อาจจะอยู่เหนือกว่าแท่ง2แท่งก่อนหน้านี้ทำให้มันอ่านค่าว่าทาง sell ได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวก็จะไปหาค่าเฉลี่ยที่มันเป๊ะๆให้ได้นะครับก็ปรับแก้นิดหน่อยไม่มีอะไรมากมายนะครับนะอันนี้ก็เห็นได้ว่าตัวของบอทมันก็ค่อนข้างที่จะเข้าได้ดีนะครับนะตอนนี้ก็ยัง ไม่ถึง 100% นะครับในการที่ให้มันทำงานให้นะครับก็ตอนนี้พัฒนามาได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับก็น่าจะอยู่ประมาณ 70-80% แล้วนะครับอดใจรอกันนิดนึงนะครับคนที่อยากจะมาใช้กดออเดอร์แทนการเข้าแบบ EMA นะครับนะ โอเค อันนี้น่าจะถึงเป้าของยอดทำกำไรแล้วนะครับในตัวบอทก็แจ้งมาว่า Take Profit แล้วนะได้กำไรมา 12.77 นะครับซึ่งในตัวของ Line เนี่ยผมก็อย่างที่บอกนะครับช่วงหลังเนี่ยผมจะเปลี่ยนจังหวะการเข้าว่าเดี๋ยวเข้าช่วงเช้าช่วงเย็นช่วงบ่ายแต่ว่าถ้าแต่ละช่วงเนี่ยทำกำไรแค่10ดอลก็พอแล้วก็ออกนะครับนะก็เป็นตัวเลขที่ทำกำไรได้น่ารักพอสมควรนะครับนะก็รวมทั้ง2อย่างแล้วก็คือตอนนี้นะครับได้มา140นะครับในการ run แบบสลับไปสลับมานะก็ run ยาวๆได้มาอีก270รวมกันก็ประมาณ410ดอลลาร์นะครับด้วยต้นทุนแค่50ดอลลาร์นี่ก็ถือว่า Amazing แล้วนะครับในการใช้ EMA แล้วก็ประวัติการเทรดก็มานั่งดูได้แล้วก็นั่งดูว่าเอ้ยโอกาสการแพ้เนี่ยมันเยอะกว่าโอกาสชนะนะครับก็คือไม่ใช่โอกาสการแพ้อัตราการแพ้นะครับคือแพ้มากกว่าชนะนะครับ แต่ทำไมมันยืนกำไรได้นะเพราะว่า EMA เนี่ยเวลามัน run trend เนี่ยมัน run แค่4แท่งติดเนี่ยมันก็กู้พอร์ตให้เราได้แล้วนะครับเพราะเรามีการ management เข้าไปนั่นเองนะครับนั้น EMA อาจจะไม่ได้เทคนิคที่แม่นมากๆนะครับอาจจะไม่ได้แบบเอ้ยต้องมาแม่นต้องไม่สนใจนะแต่ว่าอย่างน้อยโอกาสที่มันจะกลับมาให้ทางเราทำอะไรเนี่ยก็คือเวลามันโดนหลอกเนี่ยแล้วมัน run trend ได้เนี่ยไอตอนที่มันโดนหลอกที่เสียเงินไปเนี่ยเดี๋ยวเวลามัน run trend นิดนึงอ่ะแค่นิดเดียวเองอ่ะมันก็ไปกลับเอาไปกู้เงินนั้นมาฉะนั้นเทคนิค EMA มันควรจะเหมาะกับเรื่องการบริหารเงินเข้าไปอย่างมากก็คือ EMA 50% บริหารเงิน 50% เพื่อทำงานร่วมกันนั่นเองนะครับ คลิปนี้ผมก็มาเล่าให้ฟังแล้วก็ให้ดูบอทนะครับมาโฆษณาไว้ก่อนนะครับเผื่อใครสนใจอยากจะมาอุดหนุนใช้บริการเช่ากันนะครับนะก็เป็นการทำงานที่ เป็น passive แทนเราแล้วกันนะครับทำงานแล้วเราก็ไม่ต้องมายุ่งกับมันให้มันทำงานไปเราก็ไปทำงานของเราไปนะครับนี่ก็เป็นตัวเลือกที่ดีตัวเลือกหนึ่งนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมีการเทรดมือแข่งกับเทรดบอทนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะกดมือแล้วก็กดบอทไปพร้อมกันว่าอะไรที่มันมีความแตกต่างกันนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่อัลกอริทึมที่เราต้องการที่จะใช้อยู่ดีนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ